สวัสดีครับผม เพชรพารวยสวัสดีซี่สุผู้สุคนครับผม วันนี้ก็สิมาปล่อยแนวทางรัฐบาลไทยกันต่องวดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหันกะ อันนี้ของแอดนี่สิเป็นสูตรบนบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ เป็นบนล่างเก้าคู่เก้าหาง บนล่างวิ่งลูดโอ้ยวิ่งเนาะพี่น้องบนลูดบนมัน ล่าวพัฒนา บนล่างวิ่งแปดกับสองให้เน้นที่แปดบ่เข่าพี่น้อง มาเข่าตัวร่องคือสองเลขวิ่งเข่าสองเข่าสองบน เข่าสองบนเนาะพี่น้อง ส่วนเลขติดเลขวิ่น ก็มีหกมีเจ็ดมีแปดเลขประกบก็มีสอง มีสี่มีห้า ส่วนจับคู่ก็ แปดสองแปดสี่แปดห้าเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดห้าหกสองหกสี่หกห้า เลขก็มาออกเจ็ดสองบน แอดก็มาตัดตัดสี่แปดสี่แปดว่าเลขกันมายากก็ตัดออกไป ก็มาตัดเจ็ดสองอีก บัดนี้มาเน้นให้เน้นเน้นติดแปดเพราะว่าเลขเลขวิ่งเน้นที่แปดก็มาเห็นตัวเน้น ก็มาให้ที่แปดสองแปดห้ากับพวกเขาพี่น้องรุด ไก่พ่อป่านนี่ยัง บัดมาเขามาเขาตัวตัด ตัดแปดสี่เจ็ดสอง เลขมันออกสองเจ็ดสอง ออกตัวตัดพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายกับเบิ้งคลิปย้อนหลังได้นะครับได้เบิ้งคลิปย้อนหลังได้ ออกมันออกตัวตัด ตัดสองคู่ ก็ออก ออกเจ็ดสองตรงๆออกตัวตัดขอโทษขออภัยหลายพี่น้อง ออกตัวตัด เบิ้งคลิปย้อนหลังได้พี่น้องบอลว่าเลยออกมาแล้วมาตัด บอลคลิปมาตัดตัวออกเนาะพี่น้องเนาะตัดตัวออกตัดตัวถือ เบิ้งคลิปย้อนหลังเลยนะครับเด้อ แอดตัดอีหลีตัดตัวออก เอาเข้ามาตามกันต่องวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหก งวดนี้ก็ขีบตัดเนาะพี่น้องเนาะ ตัดก็ตัดตัวออก ตัดตัวออกตัดตัวถือ มาเบิ่งกันต่อ ถ้ามักกระจัดถ้าขัดกระพานได้ วันที่สิบหก วันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกหก เลขติดเลขวิน เลขติดเลขวินบนล่าง ห้า หก เจ็ด เลขติดเลขวิ่น เลขติดเลขวิ่นนี่ก็มานํกันได้เด้อพี่น้อง มานํกันได้คือยัง หกเจ็ดเจ็ดหกห้าเจ็ดเจ็ดห้าสี่ก็มานํกันได้ ส่วนเลขประกบ หนึ่ง สาม เก้า เก้าก็ยังมีมาอยู่เนาะพี่น้อง เก้าเดินสายมาแล้วหางวดแล้ว ยังสิมีมาอีก ก็เบิ่งเลขประกบเพราะว่ามันเอาเลขสองสูตรมาประกบเด้อพี่น้อง อันนี้สูตร หนึ่งอันนี้สูตรสองเอามาประกบกัน คือเลขมันก็สิบ่ได้เรียงคือยังสูตรสูตรแรก สี่ ห้าหกเจ็ดจังซี่ ก็คือคืองวดนี้นะ งวดวันที่หนึ่งเลขมันสิมาแบบนี้ หกเจ็ดแปดส่วนเลขประกบมันก็สิมาสองสี่หางสิ ถ้าจับคู่ออกมามันก็สิเป็น แปดสองเจ็ดสองสิ แต่ก็บ่เข้าพี่น้องแอดตัด ตัดเจ็ดสอง เอาให้เบิ่งเอาตัวอย่างหลักฐานให้เบิ่ง ก็มาจับคู่ จับคู่บนล่าง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดเก้า หกหนึ่ง หกสาม หกเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเก้า เก้ามาแล้วที่ได้เก้าคู่เก้าหาง บนล่าง เลขวิ่ง หก หกเลขวิ่งหกกับสาม เลขวิ่งหกกับสามให้เน้นที่สาม เลขวิ่ง หกกับสามเน้นที่สาม ส่วนตัวเน้นจับคู่ ส่วนตัวเน้นจับคู่ก็ให้เน้นอยู่ที่ หกสามนะพี่น้อง ส่วนตัวเน้น หกสามเจ็ดสาม เน้นสองคู่สองหาง อาพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ งวดที่แล้วก็ตัด ตัดตัวถือตัวออกงวด งวดนี้บ่ตัดได้พี่น้องได้งวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหก ส่วนเลขติดเลขวิ่นก็ ห้าหกเจ็ดเลขประกบก็ หนึ่งสองสาม บ่มักแอดจับให้ก็จับเอาเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเลขมันสองสูตรมันมานำกันได้ คือยังหา หาเจ็ดเจ็ดหาหกเจ็ดเจ็ดหกสี่หกหาหาหกสี่ก็มานำกันได้มานำกันได้เด้อพี่น้องชุดนี้ ก็คือเก้าสามสามเก้าสี่ก็ได้เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าสี่ก็มาได้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าแอดเอาสองสูตรมาจับใส่กัน จับออกมาได้เก้าคู่เก้าหางก็มีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดเก้าหกหนึ่งหกสามหกเก้า แล้วก็หาหนึ่งหาสามหาเก้า บนล่างวิ่ง หกกับสามเน้นที่สามนะพี่น้องเด้อเน้นที่สาม เน้นที่สามส่วนจับคู่ตัวเน้นกับเจ็ดสาม หกสามนะพี่น้องเด้องวดนี้ บ่ตัดเด้อพี่น้องบ่ตัด ตัดก็ตัดตัวถือบ่ตัด เพียพี่ พี่น้องเฮามัก ถ้าพี่น้องเฮามัก มักตัวใดก็ พิจารณาเบิ่ง หาซื้อลอตเตอรี่ นี่แหละพี่น้องตัวเน้น กับบ่แน่เจ็ดอาจสิมาอีก เจ็ดอาจสิมาเก้าอาจสิอยู่พี่น้อง บ่แน่ มาได้ทุกตัว เพราะว่าเพิ่นหมุนตัวรวยตัวรวยอยู่มันตรงมา เจ็ดกับเก้า คิดว่าตรงอยู่ เอาถ้าให้ สีสดงดงามล่ะพี่น้อง มักบ่ ตรงเลขในใจบ่ ส่วนตัวเน้นเจ็ดสามหกสาม ก็อย่าลืมกลับตัวเด้อพี่น้องเด้อเลขบ่ได้ปักหลักกับปักตัวนำ พิจารณาเบิ่ง วันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกหกนี่ก็ ขอให้พี่น้องเฮาสุขๆกันหมานเรื่อยๆแห้งสู่ผู้สุขคน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยคลิปหน้าพอกันไหม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม